เอาเพชรพารวยสวัสดีพี่สุผู้สุคนกับผมก็สิมาสรุปเลขเด่นโค้งสุดท้ายกันเมื่อในวันที่สิบสี่แล้วพี่น้องโค้งสุดท้ายแล้วพี่น้อง วันนี้วันจันทร์วันที่สิบสี่แล้วพี่น้องเด้อ เด่นตัวใดมาตัวนั้นเด้อพี่น้องบ่เคยพลาดเลยพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ที่ติดตามก็รู้กันอยู่หรอกเนาะพี่น้องเนาะรู้กันอยู่ แม่นหมดแล้วพี่น้องนี่บ่เคยหลุดเลยนี่ เห็นบ่ เลขออกสามหกมาน้ำกันหลอดๆเลขเด่นมาน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ เลขเด่นมาน้ำกันได้ สามหกหกสาม เห็นบ่ เพราะว่าเลขสรุปนี่มันเป็นบนล่างเลยพี่น้องเห็นบ่มาสามหก เลขเด่นกอดข้อกันมานะพี่น้อง ส่วนตัวร่องนี่มาแปดได้พี่น้องตัวร่องนี่มาแปด เห็นบ่เข้าสามหกเลย บ่เคยหลุดได้พี่น้องได้เห็นบ่ อันนี้หนึ่งมีนาเนาะโอ้อันสิบหกมีนา งวดอัน โอ้นี่ดิ นั่งไปหางวดหนึ่งเมษาอันนี้คืองวดหนึ่งเมษาเนาะพี่น้องเนาะ อันสิบหกมีนาเห็นบ่พี่น้องเข้าบนเข้าล่างได้เห็นบ่ เห็นบ่ สิบหกมีนาเข้าบนเข้าล่าง หนึ่งพฤศจิกากะเข้าล่างตรงๆเข้าล่าง บ่เคยหลุดเลยพี่น้องได้บ่ คลิปมันสิยาวบ่ให้เบิ่งหลายบ่เคยผ่านเลยล่ะ หลายโพดนี่บ่เคยยังพันได้เคยหลุดเลยเด็กเด่นน่ะ บ่ให้เบิ่งหลายหรอก เอฟ ซี ที่ตามรู้อยู่แล้ว บ่เคยหลุดบ่เคยผ่านเลย เลขเด่นนี่ มีงวดนี้ละมานำกันเอามาเบิ่ง แอดที่สรุปทุกอาจารย์ทุกสำนักเด้อพี่น้องเด้อ ก็สิให้เบิ่งเทียบใส่กันจังซี่ล่ะให้เบิ่งเลย นี่ อันนี้ซองมาแดงนี่ อันนี้คือซองมาแดง เขียนมาถึงนี่พี่น้องไกลเลย อันนี้คือซองมาแดงเด้อพี่น้อง ซองมาแดง ให้เจ็ด เอามาแม่นของเก่าว่ะ โอ้ยอันนี้ของเก่าขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลาย อันนี้ของเก่า ของ งวดหนึ่งเมษา ใช่ละของใหม่ นี่จะแม่นของใหม่พี่น้องบ้านนี้ อันนี้ให้หนึ่งเนาะบัดใด อันนี้ให้หนึ่ง ซองมาแดงให้หนึ่งนะพี่น้อง อันนี้ของเสี้ยนเทพนี่ ของเสี้ยนเทพนี่ให้เก้า เก้ากับศูนย์ เสี้ยนมันหน้าให้หา ลางเก้า โอ้ทั้งหมาเฮา ของพ่อช่วยนี่บนให้สี่ ล่างให้เจ็ด แม่ แม่ปริศนาเนาะพี่น้องเนาะให้สาม เลขเด่นเลขวิ่งเพิ่นนั่นน่ะ ให้เจ็ด ให้เก้า พี่น้อง อันที่จับคู่เนี่ยบ่อ่านได้พี่น้องได้พี่น้องค่ะคือ แคปหน้าจอไว้แล้วจดเอา อันนี้สายด่วนจากสุราษฎร์ได้พี่น้องบนให้แปดตัวเดียว ล่างบ่มีเลขวิ่งเนาะพี่น้องเนาะมีแต่หลักหน่วยหลักสิบ อันนี้เลขลับ ล่างอย่างเดียว ให้สี่ ให้เจ็ด ปู่สี่ห้าให้สองกับสาม สองกับสาม คนสารคามให้ห้าตัวเดียวบนล่าง เซียนผาสุก บ่มีเลขวิ่ง ไปเร็วเนี่ยได้พี่น้องเด้อ พ่อวิชัยล่างให้หนึ่ง บนให้ห้า พ่อวิชัยได้พี่น้องเด้ออันนี้ของพ่อวิชัย จับคู่ให้กะล่างหนึ่งสี่ บนก็คือ ห้าแปดห้าสี่ไปกลับพี่น้อง อันนี้ของอาจารย์ใกล้นี่คือให้สี่ ให้เจ็ด ให้เก้า ซอง วี ไอ พี ให้ห้า ล่างเจ็ด หวยซอง วี ไอ พี ตัวเลขเขาก็ เขียนเอาจดเอาได้พี่น้องได้อแอดสรุปตัวเลขเด่น เลขมีที่มาเลขในตารางไม่เคยหลุดได้พี่น้องเด้อแคปหน้าจอ ให้ห้า ให้เจ็ด เลขในตารางไม่เคยหลุดได้พี่น้องเด้อ พี่น้องเขาแคปหน้าจอไปจับคู่ คันมามักมันจับคู่เขาก็จับเอา อันนี้ ของเสี้ยนหยวนให้ศูนย์ กับแปด รัฐบาลไทยอาจารย์สลองอาจารย์สลองให้ศูนย์ อาจารย์สลองเขาสองงวดติดได้พี่น้อง ให้ห้า อาจารย์สลองเขาสองงวดติดได้พี่น้องได้นี่ พี่น้องเขาแคปหน้าจอเด้อ อันนี้เสี้ยนกุดจิกเสี้ยนกุด จิก ให้เจ็ดบนบนให้เจ็ด อันนี้เลขดับเพิ่นได้พี่น้องเนี่ยเลขดับเส้นกุดจิก แต่แปดศูนย์ ฮอดแปดเก้าดับได้พี่น้องเด้อ ศูนย์เก้า จนฮอดเก้าเก้ากระดับนี่พี่น้องเลย บนดับหลักสิบล่างรับดับหลักหน่วยได้เก้าดับหน่วย ศูนย์ดับสิบ อันนี้แม่คำสีดา แม่คำสีดาไม่มีเลขวิ่ง อันนี้ปู่ธุดงค์พี่น้อง ปู่ธุดงค์เลขฝันเลขนิมิตบ่มีเลขวิ่ง พ่อจำใจ พ่อจำใจดีให้หนึ่ง พ่อจำนี่ก็เลขวิ่งบ่เคยหลุดด้วยนี่ กับสอง เด่นสอง พ่อแต้มล่างให้หก โอ้หกคืออ่อนเลย ปู่สามแปด ปู่สามแปดคือมีตาราง โอ้ โอ้ปู่สามแปด ล่างให้หก กับแปด บนให้สี่ ปู่สามแปดบนให้สี่ ปู่ขอนแก่นสี่กับห้า สี่ ห้าปู่ขอนแก่นสี่กับห้า ปู่เจ็ดสอง มีแต่เลขติดบ่มีเลขวิ่งตัวนี้โอ้ พี่พี่น้องเด่นสี่กับห้าบนล่างสี่กับห้าอยู่พี่ สี่ ห้า อันนี้ของแอดนิก เพชรพารวยนี่มึงนึงเงินเขาเขาตัวเด่นพร้อมแปดเจ็ดตรงๆเห็นไหม ให้สามกับสี่ คืออ่อนแต่สาม สี่ เลขวิ่งเงินล้าน เลขวิ่งเงินล้านล่างอย่างเดียวเขาสามเต็มๆเลยล่ะ เจ็ด สี่ เลขวิ่งเงินล้าน ช่างคมแปดกับเก้า แปด เก้า ปูสว่างเข่าสองงวดติดละเข่าตัวเน้นพร้อม สองกับเก้า สองคืออ่อนเลย ปูสว่างเข่าสองงวดติดได้พี่น้อง อันนี้ของยายน่ง ให้แปด รองสาม ของยายน่ง ปูศูนย์เจ็ด ห้ากับหก โอ้หกอ่อน เอาหมดทุกอาจารย์ทุกสำนักแอดสรุปให้ทุกอาจารย์ทุกสำนักพี่น้องเข้าไปแคปหน้าจอไว้เนาะ ทุกอาจารย์ทุกสำนักเลยล่ะ มาเบิ่งบาดนี้มันเด่นตัวใดบาดนี้พี่น้อง เด่นตัวไหนมาดูกัน สี่ได้แปด ห้าได้เก้า เจ็ดก็ได้แปด ศูนย์ได้สาม หนึ่งก็ได้สาม สองก็ได้สาม สามได้สี่ สี่ได้แปด ห้าได้เก้า หกได้สาม เจ็ดได้แปด แปดได้ห้า เก้าได้หก โอ้บาทนี้พี่น้องมาเบิ่งกันบาทนี้ พี่น้องเบิ่งเอาเด่นตัวใด มาเทียบใส่ของเก่าให้เบิ่งนำ เดี๋ยวคิดเทียบ มันเด่นตัวใดพี่น้องบาดนี้ มีหาหลายเนาะพี่น้อง หากับเจ็ดเนาะ อืม หา ห้า มีหา หาได้เก้า สี่ได้แปด เจ็ดก็ได้แปด สี่เนาะพี่น้อง เด่นสี่กับห้า เอาเด่นสี่กับห้าเจ็ดก็ได้แปดคือกัน เฮาเอามาจับใส่อันนั่นก็ได้พี่น้อง เฮาเอามาจับใส่อัน สี่กับห้าก็ได้เจ็ด เจ็ดก็ได้แปด เอาเจ็ด เก้าได้หก เก้าได้หก เก้ามากับเฮาเก้า แปดก็ได้แปดก็ได้ห้า แปด อันนี้เก้า แปดก็ได้ห้า เจ็ด สี่ สามไม่สามไม่แค่สี่เนาะพี่น้อง สามไม่แค่สี่หนึ่ง สามพี่น้อง อันนี้คือตัวร่อง อันนี้คือตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อบ่ได้เขียนตัวร่องสำตัวนี้ อันนี้คือตัวร่อง บ่ได้เขียนเอาเขียนใส่ล่างก็ได้ อันนี้คือตัวร่องเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือตัวรอง พี่น้องก็อย่าลืม เด่นตัวใดมาตัวนั้นเด้อ สี่กับห้าได้พี่น้องเด้อสี่กับห้า เนี่ยตัวเด่นสี่กับห้า หรือว่า เฮาจะมาใส่หาเจ็ดหาแปดหาเก้าหาสามบ่พี่น้อง หรือว่าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าสี่สามสี่ได้พี่น้องเด้อ บางงวดมันก็มาตัวร่องก็มานำกันได้คือเจ็ดสาม แปดสามเก้าสามสี่ หรือว่าเก้าเจ็ดสี่ก็มานำกันได้เด้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือสรุปนี่มันเป็นบนล่างเด้อพี่น้องเด้อเป็นบนล่าง เอาของเก่าเทียบให้เบิ่งเลยพี่น้องเห็นบ่ มันมาล่างเห็นบ่ ของเก่าเทียบให้เบิ่ง เอฟ ซี ที่ติดตามรู้อยู่แล้วแต่ว่า เอฟ ซี เขามาใหม่ก็ เบิ่งกันเอาไปพิจารณาเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละงวดสิบหกเมษายนนี่ นี่แหละเด่นสี่เด่นห้ากับสี่นี่แหละ เอาตามนั้นครับผม มักชอบตัวใดเฮาก็จับเอาพิจารณาเอา คันบ่มักเฮาก็ผ่านเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเลขเป็นแค่แนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ก็จะลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม